มอสั่ง
มอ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 เราต้องทุบ ทุบไอ้นี่ก่อน ทุบซี่โครงคนไข้ก่อน
นี่
ช็อกโกแลตเราแข็งไม่พอ
เอาเดี๋ยวเอาตรงนี้นะ
โมซองกำลังพยายามเอาช็อกโกแลตทุบซี่โครงคนไข้ค่ะ
แม่ หมอหมอ
หมอโมทุบซี่โครงไม่ได้อะคนไข้กินช็อกโกแลตแทนไหมคนไข้กินช็อกโกแลตแทนไหม
เอาค้อนสิ เดี๋ยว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 หมอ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 ใจเย็นๆออกมาเลยเธอออกไปเลย
ไม่เป็นไรนะคะบ๊อบ
เปลี่ยนหัวใจกับกระเพาะ
โรงพยาบาลเราดูแลดีที่สุด โรงพยาบาลเปาโมเราดูแลคุณด้วยทุกระดับประทับใจ
หนูจะจะดึงปอดออกมาแล้วนะ
เดี๋ยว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 
อ่ะดึงเลยค่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลิงห้ามเลือด
ลิงใส่ลิงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาหยิบหยิบหยิบแล้วหยิบแล้วหยิบแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมือหมอมือหมอเดี๋ยว
จัดเลยนะฮะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นได้แล้วได้แล้วหมอหมอพร้อมแล้วหมอหมอหมออ้าวแขนคนไข้หลุดแขนคนไข้หลุด
เดี๋ยวพึ่ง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  เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
โอเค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 
แคทตอนนี้เหลืออะไรอันนี้เหลืออะไรเอ่อเอ่ออันนี้คืออะไร
อย่าห้ามเลือดไม่เป็นไร เราไม่ได้ต้องเปลี่ยนปอดนี่เราต้องเปลี่ยนหัวใจกับกระเพาะใช่แต่ว่าต้องเอา
อะ กระเพาะกับหัวใจ
ใช่
ปอดออกก่อนไม่งั้นหยิบ
หัวใจ
เราต้องเอาปอดออก
ไม่ได้ แล้วค่อยต่อทีหลังก็ได้มั้งเลือดมันหยุดไหลแล้วอะเดี๋ยวมันต้องหลุดอีก
เดี๋ยวนะ เฮ้ยตื่นตื่นเฮ้ยลุงตื่น
ช่างมันสเตย์ไม่ต้องไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่สเตย์เดี๋ยวมันก็หลุดอีก
ตื่น ตื่นได้แล้วตื่นลุงอะตื่นได้แล้วตื่นมาดู
มาเอามาเอาหัวใจ
แขนมันจะไม่
สภาพตัวเองก่อน
กับกระเพาะออกเร็ว เอาหัวใจออกมาก่อน
เอาหัวใจออกเลยนะ
โอเค หัวใจออกมาแล้วหัวใจออกมาแล้ว
เอาหัวใจเอามา
โอเค หัวใจ
ควัก
ขอ
ออกมาแล้ว
หัวใจ
แขนหน่อยค่ะ
ออกมา
เอากระเพาะออกมาเอากระเพาะ
ขอแขนหน่อยค่ะ
เอาออกมา
ออกมา
แขนนี้
ไม่ไม่
พิสูจน์
ต่อเลยไหมแขนนี้ต่อเลยไหม
หัวใจกับกระเพาะมาครบหมดแล้ว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
แขนบอกว่าแขนไม่ต้องต่อไงกินนี่นะป้าบอกบอกว่าแขนไม่ต้องต่อเว้ย
ไม่
<laughs> ทำไม
คิริเนะ
ขี้ขี้ขี้เปล่าขี้ขี้เปล่าขี้ได้แดงเปล่าหมอขี้เปล่า
เธอ บอกว่าแขนไม่ต้องต่อบอกคีไปทำอะไรตรงไหนมา
นี่แหละ ใน ในที่สุดมันก็เป็นความผิดของเธอ
เมื่อกี้กำลังจะเอาแขน มันนี่เลยมันนี่เลยเจ้าประตูมาทีนี้จะทำตัวให้เป็นประโยชน์นะคะเปิดประตูสิคะเอาไม่ได้ต้องเอามาใส่ก่อนเอาฟิวมาใส่สิ
หมอกี้อย่าพูดอย่างนั้นสิคะถ้าหมอกี้พูดอย่างนั้นก็แปลว่าที่ผ่านมา
ไม่ค่อยมีประโยชน์อะค่ะ <laughs> เอาเลื่อยมาด้วยมีเลื่อยไหมต้องใช้เลื่อยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เป็นไรค่ะแค่เปิดกระดูกคนไข้อะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูภาพอันโหดร้ายนะคะ
โอ๊ะ ไม่ไม่มันไม่มีเสียงแกรกๆแปลว่ามันไม่แข็งพอนี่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 
อะไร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 
กระป๋องโค้ก
จัดเลยฮะ
เฮ้ยกระป๋องโค้ก
เดี๋ยวเดี๋ยว ติดบักติดบักประตู
สุดยอด
พอแล้วเหรอ
พอแล้วพอแล้วด้วยกระป๋องโค้ก
ต้องใช้อะไรอ่ะต้องเปลี่ยนอะไรต้องเปลี่ยนอะไร
เอาเลยนะ
ต้องเปลี่ยน
ขออะไร
เปลี่ยน
ลำไส้ใหญ่กับ
กระป๋องโค
ลำ
ลำไส้เล็ก